ก่อเจดีย์ทรายพี่น้องจ๋า ก่อเจดีย์ทรายเป็นบุญเบิกบ้านจ้า บุญเบิกบ้านเพิ่นจะเฮ็ดประจำทุกปีจ้า แต่ว่าก่อพระก่อเจดีย์ทรายนี่ เพิ่นสิเฮ็ดอยู่อยู่ทามพี่น้องบ้านยายปริกเพิ่นจะเฮ็ดอยู่ทามอยู่ป่าเด้ แต่ว่านี่เพิ่นเอามารวมกันจ้าก็เลยมาเฮ็ดตรงที่ตรงนี้ที่เดียว หมู่บ้านยายปริกจะมีปู่ปู่กุดก็มีเด้อจ้า ปู่อันนี้เป็นปู่ตาดอนปู่ตา เพิ่นก็เลยเอามารวมกันจ้าแต่ก่อนจะไปตบกระทายอยู่กุดอยู่อยู่กุดที่ว่ามีแม่น้ำพู้นแหมจ้าแต่ตอนนี้ก็คือเอามาไว้นี่ที่เดียว เพิ่นเอามารวมกันกับจ้ะมีเต่ามีมีจระเข้ที่เพิ่นปั้นรูปจ้ะจระเข้ในนามของปู่กุดนะจ๊ะ ปู่กุดเอ่อจะเป็นจระเข้กับเต่า แต่ปู่ตาจะเป็นชีพขาวเพิ่นว่าพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาว่าเนาะนี่แหละค่ะจะเอาดอกไม้มาประดับประดาเห็นบ่โอ้ยงาม สวย บ้านพี่น้องเฮ็ดคือกันบ่จ้า บ้านยายปริกก็ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรม อนุรักษ์วิถีพื้นบ้านไว้คือเก่าเด้อจ้า นี่แหละจ้ะพี่น้องเบิ่งเอางามบ่ แล้วก็จะมีพวกเด็กๆมา มาตบกระทายพวกเด็กๆชอบมากจ้าทำปั้นเป็นรูปนั่นรูปนี่ แต่ก่อนไปทำอยู่กุดหลายกว่านี้เด้อจ้า เขาจะมีเขาจะอยู่นำดินนำทรายเลยเนาะเฮาก็อยากปั้นรูปหยังเฮาก็ปั้น แต่อันนี้เพิ่นเอาเพิ่นเอาดินทรายเป็นคันรถมาเทลงเด้อจ้านี่ ก็ให้เฮามาเฮ็ดเฮ็ดปั้นรูปแล้วแต่เฮาสิปั้นหยัง แล้วคนก็มาประมาณนี้แหละพี่น้อง ดูเด็กเขาชอบมากเลย <laughs> ดอกไม้ตกแต่งสวยงาม ยังคงดำรงอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านไว้เด้อจ้า หมู่บ้านยายปริก อยากเว้าถึงสมัยก่อนพี่น้องเอ้ย ตบกระทายจั่งซี้น่ะม่วนหลายจ้า คนหลายกว่านี้เด้อพี่น้องจ๋า มีแต่ผู้สาวผู้บ่าวเด้อมาตบกระทาย แต่สมัยนี้มันบ่คือเก่าเนาะพี่น้อง สมัยนี้ก็คือสมัยนี้ ตะกี้ก็คือตะกี้เพิ่นว่า <laughs> นี่ล่ะพี่น้องจ๋า ยุคสมัยเปลี่ยนไป เพิ่นก็เลยได้ขนดินทรายมาดำลงให้ให้เฮ็ดเลยจ้า แต่ก่อนต้องไปขุดเอาดินเด้ ไปขุดเอาดินแล้วไปคู่เป็นคู่เป็นคู่ผู้บ่าวผู้สาว มาตบกระทายนำกันม่วนว่าซั่นเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นพวกผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมา เพิ่นสิมาฟังเทศน์เด้อจ้านี่ ช่วงยามคาวแลงเพิ่นจะมาฟังเทศน์ เขาจะสวดพระพุทธมนต์ เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด เอิ้นว่าจั่งซี้บ่พี่น้อง พระพุทธมนต์บ่ <laughs> โอ๊ยก็ได้เนาะ นี่ล่ะจ้าเพิ่นสิมีมีการสวด เอ่อ ตั้งยังคุ้นบ้านยายปิกเอิ้นตั้งยังคุ้นพี่น้อง นี่แหละ ผู้เฒ่าเพิ่นก็มาฟังเทศน์ ก่อ ก่อเจดีย์ทรายเสร็จแล้วเพิ่นก็สิสวดมนต์เย็นจ้ะ สวดมนต์เย็นอยู่ อยู่หม้องนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นธงเด้อจ้ะ เราก็จะเอาธงมาปักแล้วก็จะเขียนชื่อใส่ เขียนชื่อครอบครัวเฮาใส่ในธงนี่จ้ะ แล้วก็เอามาปัก แล้วก็อธิษฐานเอาเด้อ ให้ปู่รักสมรักษาครอบครัว ประเพณีบ้านยายปิกจะเป็นแบบนี้จ้ะ ดูเด็กๆเขาทำสวยมากเลยพี่น้องมึง นี่ละจ้า ดูดอกไม้เยอะแยะ มีดอกหยังก็เอามาประดับเด้อพี่น้อง ต่อไปยายปิกจะเอาดอกมะลิที่เอามาน่ะพี่น้อง เอามาประดับ นี่ก่อนที่เราจะเสียบเราต้องอธิษฐานก่อนนะ พอผู้เฒ่าพาเฮ็ดก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตาม ประเพณีบ้านเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาก็เฮ็ดนำเพิ่น ให้ปู่รักสมรักษา อยู่ดีมีแฮงหมดครอบครัว เฮาก็อธิษฐานเอาจ้ะ เว้าถึงเรื่องผู้สาวผู้บ่าวบ่ทันจบพี่น้องเอ้ย สมัยแต่ก่อนม่วนอีหลี ตบกระทายนี่เป็น เป็น เป็นกิจกรรมที่ม่วนที่สุดเด้อจ้า สำหรับหมู่บ้านยายปิก แต่ก่อนยังไม่มีโทรศัพท์แหม ม่วนคักจ้า ตบกระทายจะมีคู่ ผู้สาวผู้บ่าวไปตักดินนำกัน ไปขุดดินนำกัน ก็หิ้วมานำกัน ก็มาเฮ็ดเป็นกระทาย ก็ ก็มาเฮ็ดเป็นลูกเป็นเต้า <laughs> บ้านพี่น้องมีบ่จ้า บ้านพี่น้องเคยเฮ็ดบ่ จะเอาไอ้ เอาขันหรือแก้วที่เฮ็ดเป็นลูกเขาอยู่ข้างๆนะจ๊ะ นั่นแหละเขาเรียกลูก อันนี้ก็คือกระทายใหญ่เด้อจ้ะ เอ่อ เจดีย์ใหญ่นี่ก็คืออันใหญ่ แต่ว่าอันที่อยู่รอบๆของเขาน่ะเอิ้นลูกเด้อจ้ะ ที่เป็นแก้วเป็นขันเป็นอิหยังที่ ที่เพิ่นเฮ็ดเตาเฮ็ดหยังน่ะเอิ้นลูกเด้อจ้ะ แล้วยายปิกก็จะมาประดับประดา มียายปิกก็ได้ธูปได้เทียนมาก็ได้ดอกมะลิพี่น้อง จะมาประดับประดาเอา นี่ล่ะค่ะ บุญประเพณีบ้านเฮาเฮ็ด เฮ็ดสืบทอดต่อๆกันมา แต่ละเปิงบ้านบ่คือกันเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้เปิงบ้านยายปิกจะเป็นแบบนี้จ้ะ จะทำประจำทุกปี ทำ ทำบุญตบกระทายแล้วแล้วก็จะเป็นการทำนาเด้อจ้ะ ต่อไปก็จะเป็นการทำนาลง ทำบุญเบิกบ้านแล้วยามใดก็คือแสดงว่าเจ้าหมู่บ้านเฮาทำนาได้จั่งซี้แหมพี่น้อง บ้านยายปิกจะเป็นแบบนั้น เปิงบ้านจะเป็นแบบนั้นจ้า เปิงบ้านก็คือนับถือปู่ ปู่กุดปู่ตาเด้อจ้า เปิงบ้านยายปิก จะทำอย่างนี้ประจำทุกปี ดูเพิ่นประดับประดาสวยๆแล้ว แล้วแต่เฮาสิตกแต่งจั่งใดเด้อจ้า แล้วแต่จินตนาการ <laughs> ผู้ใดมีดอกไม้หยังก็เอามาลงเฮ็ดเป็นรูปหยังก็ได้จ้ะ อันที่เพิ่นเฮ็ดใหญ่ๆไว้นี่ให้เฮามาประดับเอาเด้อจ้ะ นี่แหละยายปิกก็จะมาเอาดอกมะลิมาประดับพี่น้อง พูดถึงสมัยนี้ก็บ่คือบ่คือแต่เก่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่เก่าแต่ก่อนมีแต่ผู้สาวผู้บ่าวเด้อจ้ะมางานจั่งซี้บ่มีผู้เฒ่าเท่าใดเดะ ซุมื้อมีแต่ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้สาวผู้บ่าวเพิ่นก็คาโทรศัพท์เนาะ <laughs> มันบ่คือเก่าจ้า ยุคสมัยเปลี่ยนไป เราต้องทำใจให้ยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงพี่น้องจ้า บ่เป็นหยังเฮ็ดได้คือเก่า ม่วนคือเก่าพี่น้องจ๋า แล้วแต่คนถือแล้วแต่คนเฮ็ดหยังทำหยังอยู่ที่ใจของเฮา ถ้าเฮาว่าเฮาทำดีคิดดี ก็ได้ดีเบิดล่ะพี่น้องจ๋า ทำด้วยจิตใจที่เบิกบาน นี่แหละ อืม พู้นน่ะเพิ่นเสียบธง เอ้ย เพิ่นเสียบไอ้ธูปเต็มอยู่พี่น้อง เออ ประดับประดาไปจ้า ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน เนี่ยยายปีก็จะตกแต่งแหละ ตกแต่งต้องเอา เอาก้านธูปนำร่องก่อนเด้อค่ะ จะได้สวยๆ ประดับประดาไปค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกการรับชม ยายปิกเอาวัฒนธรรม วิถีอีสานพื้นบ้านมาให้เพื่อนๆชมค่ะ บ้านเพื่อนๆเป็นคือกันบ่จ้า คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องจ้า ถ้าบ้านใดยังเฮ็ดคือกันอยู่ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องจ้า คลิปนี้แค่นี้นะคะ สุขโขสุสุขโขสุขีอยู่ดีมีแฮงสุขีสุขังตังเต็มเป๋า คือเก่าพี่น้องจ้า สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ